โอเคครับรหัส10ครับ10ของเจ้าวังหินครับ เนี่ยครับมือนี้อ๋อจัดบัวแต้มครับบัวแต้มจางๆครับ เนี่ยครับบัวแต้มจางๆครับกระเจ้าวังหินครับมือนี้ เสเลยรหัส10ครับ เนี่ยครับ โอเคครับรหัส10ครับ เจ้าวังหินครับมือนี้ โอเคครับ นี่รหัส12ของเจ้าวังหินครับ บ่ได้ยินเสียงเลยครับลงสายบนมาติดเลยครับ นี่เป็นรหัส112ครับเจ้าวังหินครับมือนี้ อันนี้บ่ได้ยินเสียงคู่บ่ได้หยังเลยครับบินลงมาจากสายบน เหยียบเรียบร้อยเลยครับผมโอเคครับ โอ้ รหัส 13 ครับ หมาหลายครับ โอ้ย หมาหลายครับ เอา หางหลุดเบิดครับ โอเคครับ นี่เป็นรหัส 13 ของเจ้าวังหินครับ มื้อนี้ มื้อนี้เก็บไปสี่แต้มแล้วครับ มื้อนี้ นี่ครับ นี่คือรหัส 13 ครับ นี่แต้ม 4 ของวังหินครับ มื้อนี้ เนี่ยครับ โอเคครับ ชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ